<laughs> ประมาณนั้นนี้หักไม่มีชิ้นดีครับ ดูครับ กุ้งปลาซิวนะครับ อันแรกนะครับเยอะพอสมควรครับ ดูครับ ปลาซิวนะครับ ดูครับ ประสบผลสำเร็จครับดูครับปลาซิว เยอะนะครับ กุ้งก็เยอะครับ ผ่านครับ ติดตามนะครับ อันนี้ข้าวเยอะมาก ข้าวเยอะมาก ไม่มีพูดเล่นดูครับ ข้าวใช้ได้อยู่ครับ ปลาซิวกับกุ้งนะครับ เยอะไหมครับ โอเคครับผม ดูครับ ข้าวใช้ได้เลยครับ เยอะถือว่าเยอะเลยนะครับ เยอะครับอันนี้ ช่วงนี้ดูคลิปผมนี่ดูสบายครับ ไม่มีโฆษณาครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ติดตามนะครับดู อันนี้ก็คือส่วนผสมที่ผมจะใช้ในการดักนะครับ ก็จะมีรำคั่วครับ3 ขีดครับ อาหารลูกปลาดุกประมาณ 2-3 ขีดครับ เป็นปลาดุกเล็กนะครับ แล้วก็เป็นไข่ไก่2ใบนะครับ เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็จะลองเอาไปดักดูนะครับคอยติดตามผลงานนะครับ ติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ผมมาดูที่ดักกุ้งนะครับ เมื่อคืนผมมาดักทิ้งไว้ 10 อันนะครับ ทั้งหมด วันนี้ผมมาสายนิดนึงนะครับ ประมาณ9 โมงกว่าครับ พอดีเมื่อกี้ผมจัดร้านจัดอะไรอยู่พวกนี้ครับ แล้วก็ไปตลาดไปซื้อของพวกนี้ครับ ก็เลยใช้เวลานานนิดนึงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า รอบนี้เหยื่อที่ผมใช้นะครับ เป็นตัวไข่ไก่นะครับ อาหารลูกปลาดุกแล้วก็รำคั่วนะครับ รอบนี้ผมดักเป็นทุ่นแฝนนะครับ ข้อดีของการใช้ทุ่นแฝนทุ่นห้อยพวกนี้ครับ มันจะวางเหยื่อไว้ได้นาน มันจะไม่ละลายเหมือนตัวทุ่นจมครับ ทุ่นที่ว่าเราไม่ห่อพวกผ้าพวกนี้ แต่มันจะมีความแตกต่างระหว่างสองแบบ ก็คือถ้าเป็นทุ่นที่ว่าผมวางติดพื้นแล้วผมไม่ห่อผ้าเนี่ยกลิ่นอาหารมันจะคลุ้งกระจายกว่าแต่ถ้าเป็นห่อพวกห่อพวกผ้าพวกอะไรพวกนี้ครับ กลิ่นมันจะสู้แบบที่ว่าเราไม่ห่ออะไรพวกนี้ไม่ได้ แต่แบบโน้นมันจะละลายน้ำบ่อยครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียพวกนี้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้สักประมาณไหนนะครับ ไข่ไก่ รำคั่วอาหารลูกปลาดุก ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ หักหมดแล้วครับร่มดูครับ หัก2 3 4อันนี้ก็หักอีกแล้วครับดู <laughs> ประมาณนั้นนี้หักไม่มีชิ้นดีครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปซ่อมอีก ดูครับ โอ้ ดูครับ กุ้งปลาซิวนะครับ อันนี้เข้าเยอะนะครับอันแรกเข้า ใช้ได้เลยหอยไม่กี่ตัวครับ แต่ว่าดูกุ้งกับปลาซิวที่เข้าครับ ดูครับ อันนี้ถือว่า ผ่านเลยครับ <laughs> หักครับร่ม ดูครับ กุ้งกับปลาซิวนะครับดูครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ อันแรกถือว่าผ่านครับอันแรกนะครับ เห็นไหมครับ เยอะนะครับอันแรกถือว่าผ่านครับผม ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ ได้เป็นกุ้งนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ แต่กุ้งนะครับ ก็เยอะพอสมควรครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ วันนี้ไม่มีน้ำลำไยนะครับวันนี้ไม่มีน้ำลำไยนะครับ ยังเช้าอยู่ครับ ยังเช้าอยู่ครับ <laughs> ไม่เซนะครับอันนี้ไม่เซ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับ อันนี้ปลาซิวเข้าเยอะครับ แล้วก็ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ดูครับ
Okay. Yeah.
เห็นไหมครับปลาซิว <laughs> นี่ครับ แล้วก็ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ตัวหนึ่ง แต่ปลาซิวนี่ถือว่าได้เยอะ เยอะเลยแหละครับปลาซิว โอเคครับผมอันนี้ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับดูครับปลาซิว ผมสลับจากเมื่อก่อนผมดักฝั่งนู้นผมเลื่อนมาฝั่งนี้เห็นน้ำมันเยอะ ก็เข้าพอสมควรครับ ผ่านครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับ อันนี้ ได้ปลาตะเพียน2ตัวนะครับ แล้วก็กุ้งแล้วก็ปลาตลาด1ตัว แล้วก็ปลาซิวพวกนี้ครับ ใช้ได้เลยครับ อันนี้ถือว่า เยอะนะครับ กุ้งก็เยอะครับ ดูครับ ถือว่าโอเคเลยครับผม ผ่านครับติดตามนะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับไม่ค่อยรกเลยครับข้างๆเมื่อก่อนนี้เจอคราบงูนะครับตรงนี้เจอคราบงูนะครับตรงนี้ <laughs> อันนี้เข้าเยอะมาก ดูครับ ดูปลาซิวครับกับกุ้ง เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากครับอันนี้ เข้าเยอะมาก ไม่มีพูดเล่นไม่มีพูดเล่น ดูครับ <laughs> กุ้งกับปลาซิวล้วนๆครับ อ๋อเยี่ยมครับอันนี้ถือว่าผ่าน เดี๋ยวผมจะดูทำเลไว้รอบหลังผมจะได้มาดักอีก นี่ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันครับ เขาตัดหญ้าให้วัวเต็มเลยครับตรงนี้ เขามาตัดหญ้าให้วัว กุ้งก็ เข้าใช้ได้อยู่ครับ ปลาซิวกับกุ้งนะครับถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมลองเอามาดักอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เข้าเยอะมาก ผมไม่คิดเลยครับว่ากุ้งกับปลาซิวมันจะเข้าเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวข้างหลังผมต้องมาดักฝั่งนี้แล้วครับ ฝั่งนี้ ฝนมันเพิ่งตกน้ำมันเพิ่งขึ้นครับ น้ำมันเต็มสระ ดูครับ <laughs> เข้าเยอะนะครับเข้าเยอะมาก ถือว่า ดูครับ เข้าจะได้เลยครับเยอะถือว่าเยอะเลยแหละครับ ถ้ารู้แบบนี้ดักฝั่งนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับดักฝั่งนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับจริงๆมันต้องลองครับมันต้องลองไปเรื่อย นะครับ <laughs> เยอะครับอันนี้ เดี๋ยวค่อยมาดักวันหลังนะครับฝั่งนู้นก็น่าจะดักได้ รอบๆสระก็พอดีครับ10 อัน รอบสระนี้ก็น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับติดตามนะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ได้ปลาตะเพียนตัวไซส์ใหญ่ตัวนึงครับ แล้วก็ปลากระดี แล้วก็กุ้ง กุ้งก็เข้าใช้ได้ครับ ดูครับ <laughs> ทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับอันนี้ ก็ถือว่าโอเคครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูวันสุดท้ายกันนะครับ หอบครับ <laughs> เริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ เข้าเยอะนะครับ เข้าดูครับ เยอะไหมครับ กุ้งครับปลาซิวแล้วก็ปลาตลาดหนึ่งตัว ก็ ถือว่า โอเคครับผม ร้อนครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ดูคลิปผมนี่ดูสบายครับไม่มีโฆษณาครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันแล้วกันนะครับว่าเราจะได้สักประมาณไหนติดตามนะครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับประมาณสัก2 กิโลกว่าครับเยอะนะครับ ดูครับกุ้งปลาซิวครับ ก็2 กิโลครึ่งได้แหละครับประมาณ2 กิโลกว่าๆก็ถือว่าผลงานโดยรวมก็ นะครับเยอะมากครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปให้เขานะครับเดี๋ยวผมก็ต้องกลับร้านก่อนครับไปช่วยคุณแม่ขายของครับพวกนี้ครับคลิปผมตอนนี้ดูสบายครับไม่มีโฆษณานะครับ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับทำอาหารเป็นเมนูอะไรนะครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ติดตามนะครับ ดูครับ เยี่ยมไหมครับ เยี่ยมครับ